ตรงนี้ก็จะเป็นป่าอีกที่หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆบ้าน ออกมาเดินกับโกลดี้แล้วก็มีเพื่อนของเขาด้วยอีกตัวหนึ่งเจอกันกลางทางเขาก็เลยตามมาเดินมาด้วย แมวสองตัวก็ร่าเริงเลยมีเพื่อน แมวก็ต้องการเพื่อนนะคะ ในหมู่บ้านนี้เขาจะมีอยู่2ตัวที่สนิทกัน มีตัวนี้ชื่อลูน่า กับอีกตัวหนึ่งชื่อเซซัน พอมีเพื่อนมาก็ร่าเริงค่ะเล่นกัน ป่าเป็นของเขาเลย เราดูกิ่งไม้รากไม้ตรงนี้มีน้ำติดด้วยเพราะว่าหิมะเริ่มละลาย อากาศวันนี้ก็ติดลบนะคะ แต่มันอุ่น ก็จะมีหิมะโปรยปลายลงมาไม่หนัก เป็นเหมือนเกล็ดฝน น้ำแข็ง แต่พอเขาเป็นเกล็ดเนี่ยเขาหล่นลงพื้นเขาก็จะละลาย ดูใกล้ๆป่าแห่งนี้ก็ไม่ไกลจากบ้าน เดินจากบ้านมาถึงที่นี่ก็ราวๆ 7 นาทีนี่ค่ะ หยดน้ำตรงกิ่งไม้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวมันก็จะเริ่ม พอช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะเริ่มผลิใบอ่อนๆออกมาละ เดี๋ยวดูกันวันนี้โกลดี้จะพาไปทางไหน ให้เขานำทาง วิ่งเลยกระโดดข้าม ต้นไม้ที่หักแบบนี้นี่เป็นเจ้าหน้าที่เขามาตัดนะคะ ต้นไหนที่เขาดูมันจะโค่นลงมาใส่คนเดินเนี่ยค่ะ เขาก็จะมาตัดแล้วก็วางไว้ให้อยู่ในป่าสวยๆ นี่ค่ะ กิ่งไม้ ตรงนั้นก็เป็นลูน่า ยังเดินตามเรามาอยู่นะคะ แต่ว่าลูน่าจะเดินตามเรามาสักระยะหนึ่งอะ เดี๋ยวเขาก็จะหายตัวไป แล้วเขาก็จะไปโผล่อีกที่หนึ่ง กระโดดออกมาจากพุ่มไม้ทำให้เราตกใจเล่น เดี๋ยววันนี้ดูว่าเขาจะเดินตามเราไปถึงไหน ตัวโกลดี้เองเนี่ยต้องติด GPS ไว้ทุกครั้ง ดูตรงนี้ค่ะ เป็นมอสอยู่โคนต้นไม้ส่องดูใกล้ๆ เราก็จะเอาเขาไว้แบบนั้นไม่ไปดึงเขาเล่น เพราะว่าเขากว่าจะสร้างตัวเองเป็นมอสได้เนี่ยก็ใช้ระยะเวลานานแล้วมันก็สวยดี คนที่นี่ก็ จะไม่ไปทำลายมัน ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน แล้วก็พอช่วง หน้าร้อนเนี่ยก็จะมีเห็ด แต่ป่านี้ไม่เคยมาเก็บเห็ดนะคะ อาจจะเก็บไม่ทัน คนอื่นเขามาเดินบ่อยกว่าเรา แต่ก็จะไปอีกป่าหนึ่งที่มันไกลออกไป ไปกับเพื่อนๆ ป่าที่ไกลออกไปเนี่ย มันเป็นป่าที่กว้าง ไปคนเดียวไม่ ปลอดภัย ต้องมีเพื่อนไปด้วย ป่าตรงนี้ไม่กว้าง มากนะคะ ไม่ลึก ไม่ต้องกลัวหลง เดินแล้วจะเดินไปทางไหนมันก็จะไปถึงทางออกได้ทุกมุมเลย เพราะว่ามันเป็นป่าอยู่ ใกล้ๆกับชุมชน ให้ประชาชนมาพักผ่อน ตรงนี้นะ ก็เป็น ลูกสน บางคนเอาไปแต่งบ้าน เอาไปทำ ทาสี เอาไปตกแต่งทำเป็นเครื่องประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสได้ นี่ค่ะ ตรงนี้ให้ดู เป็นบ้าน ของนกตัวเล็กๆ เขาเจาะรูไว้ แล้วเขาก็มีอาหารใส่ไว้ ก็จะไม่ให้นกตัวใหญ่เข้าไปกินได้ นกตัวเล็กก็จะบินเข้าไป เพราะว่านกมันหากินยากค่ะ ตอนฤดูหนาวแบบนี้ เขาก็เลย สร้างบ้านให้มัน ตัวนี้ส่วนใหญ่จะ ถ้าเขาไม่เดินนำหน้าเขาก็จะเดินตามมา เขาจะไม่หลบหายไปไหน เขาจะชอบมากนะคะ เวลามี เจ้าของ เดินไปด้วยกับเขา นู่นตรงนู้นเห็นไหม มีลูน่า โกดี้พามาถึงตรงถนนแล้ว เดี๋ยวเราข้ามถนนกันไป ตรงถนนเนี้ยก็จะเป็นทางที่ปั่นจักรยานหรือว่าบางคนพาหมามาเดินเล่น ก็จะใช้เส้นนี้กัน มันจะไปออกอีกทางหนึ่งเป็นทุ่งกว้างมากเลย แถวๆข้างหลังนี้ก็จะมีฟาร์มเหมือนกัน เป็น ฟาร์ม วัวม้าแกะ โกลดี้จะไม่เดินออกถนน เขาพาเข้ามาอีกป่าอีกฝั่งหนึ่ง นำไปจะพาไปไหน ถ้าวิ่งแบบนี้ร่าเริงชอบ ไม่รู้สึกกลัว รู้สึกปลอดภัย ในป่าเนี่ยที่เดินมาเนี่ยรู้สึกว่าไม่หนาวนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าต้นไม้มันเยอะ ก็เลยลมไม่เข้ามาโดนตัวเรา ตรงๆ ดูมุมนี้ สวยดี มีมอสที่โคนต้นไม้ ที่โขดหินด้วย ดูแล้วก็สบายตาสบายใจดีนะคะ พอเข้ามาในป่าเนี่ย มันเหมือนหลุดออกมาอยู่อีกโลกหนึ่ง จากความวุ่นวายข้างนอก ซึ่งห่างไม่ไกลจากป่าเนี่ย 15 นาทีถ้าเดินไปถึงป้ายรถเมล์นะคะ ตลาดก็มีอยู่แถวๆนี้ แต่พอเดินหลุดออกมาแล้วเนี่ย เข้ามาอยู่ตรงนี้ ดูเหมือนเป็น อีกโลกหนึ่งเลยที่ไม่มีความวุ่นวาย มีความสงบ ได้ยินเสียง ใบไม้เวลา ลมมันพัด ได้ยินเสียงนก บางครั้งได้ยินเสียง นกหัวขวานเจาะต้นไม้ค่ะ โกดี้ก็จะกลมกลืนไปกับป่าเลย เหมือนเป็น บ้านของเขา เหมือนเป็นที่ที่เขาเดินแล้วรู้สึก ปลอดภัย มีความสุข เดินแบบไม่กังวล ตรงลานนี้นะคะ ก็จะเป็นลานมอส หินเกือบทุกก้อนก็จะมีมอสเกาะติดอยู่อะค่ะ พอช่วงหน้าร้อน มันก็จะเขียวสวยเลย แล้วก็มีพวกดอกไม้แซมเป็นดอกเล็กๆอะนะคะ ดอกไม้ป่า จะขึ้นเป็นดงเป็นเต็มไปหมดเลยทั้งลานเนินนี้เลยค่ะ มันสวยมากเลย เหมือนเข้ามาอีก ที่หนึ่งที่เต็มไปด้วยความสดชื่น ความเบิกบาน ดอกไม้บานเต็มไปหมดเลย แต่ถึงตอนนี้ไม่มีดอกไม้ก็ยังมีมอสให้เราได้ชม แล้วก็มีต้นไม้เล็กๆ เดี๋ยวดูนะว่าโกลดี้จะรอเราไหมค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะวันนี้เท่านี้แหละค่ะ แล้วเดี๋ยววันหลังจะพามาเดินใหม่กับโกลดี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ